นี่มันกี่ทุ่มกี่ยามแล้วเธอไม่นอนอีกเหรอ อืมเขานอนกันหมดแล้วนะ แม่เธอก็นอนเห็นไหมเนี่ย ดูนอนนี่ <laughs> ทำมือเป็นเด็กด้วย อืม มีแต่เธอยังไม่นอนเนี่ย พี่หญิงเขาก็นอนแล้วเนี่ยเห็นไหม พูดไม่ฟังเดี๋ยวฉันจับโยนไปห้องโน้นนะ อืม อืมจะนอนหรือไม่นอน อืมหนูยังไม่ง่วงอ่ะตา คุณนายนอนมันเด็กเลย <laughs> หนาวไหมหนาวไหมห่มผ้าไปนะอืม อืม ดู ดูนาโนะ นาโนะนั่นคือผ้าห่มนะ ตาประกาศว่ายังไงผ้าห่มเนี่ยถ้ากัดน่ะ จะโดน ผ้าห่มก็เหมือนกันถ้ากัดเนี่ยโดนอุ้ม อุ้มโยนไปห้องโน้นเลยนะ ให้พี่หญิง อยู่กับแม่พอ อืม นาโนะ พี่หญิงไม่หนาวเหรอ อืมเดี๋ยวห่มผ้าแล้วมาเสริมสวย ตื่นใจ <laughs> แต่นมง ห่มผ้าสินี่ห่มผ้า ตาหนูใส่เสื้อแล้วไม่ต้องห่มก็ได้ อืม จ้ะหญิงพี่หญิงนอนจ้ะ ไม่ต้อง อืม อืมหญิงเปลี่ยนท่านอน เนาะ เธอก็นอนหลับซะ นอนหลับซะ เฮ้อยังไงฮะ อืม นอนจริงป่ะน่ะฮะ นอนจริงป่ะ ไม่หญิง ตาพูดโนะเมื่อกี้โนะ จะกัดผ้าห่ม ตาหนูนอนเลยนะ อืมหญิง เดี๋ยวดึกๆตาห่มผ้านะหญิงนะ หญิงนอนแล้วทุกคน คือ คือเด็กพวกนี้ นาโนกับหญิงที่เขามานอนได้คือ เขาเป็นหมาที่ ที่ผมว่าแปลกนะ คือเวลาเขาอยู่ห้องโน้นเนี่ยคือมันเขาซนมากนะ เดี๋ยวไขว้คนนั้นไขว้คนนี้คือเอาไม่อยู่อะ แต่พอเขามาอยู่ในห้องนอนนี่นะ เขาจะเป็นอีกแบบนึงเขาจะ ทำตามคำสั่งอะถ้าเกิดเราพูดอะไรอะเขาต้องฟังอะ แต่ตอนนี้นาโนมันจะงอนบ้างนะ ไม่ต้องงอนตาหรอกเนาะ เธอตัวเล็กต้องได้เวลานอนแล้วต้องนอน อืม ตาไม่ค่อยสบายด้วยเข้าใจปะ จริงๆอะตาไม่ให้พวกเธอเข้ามานอนหรอกนะ แต่ตาคิดถึงตาสงสารเธอไง คือ ทุกคนเราออกไปเนี่ย เขาเหมือน เหมือนตอนผมเด็กๆอะเหมือนเรามีความหวังนะทุกคน มีความหวังว่า เอ่อ ว่าตา ว่าคุณตาจะพาเข้านอนอะไรประมาณนี้ คือเขาก็มองผมเนี่ยเขามีความหวังแล้วก็เกิดว่าผมเช็ดตัวเขาเสร็จเนี่ย แล้วผมก็ไม่ให้เขาเข้ามาเนี่ยแล้วเขาจะรู้สึกเสียใจไงผมก็รู้สึก รู้สึกแทนเขาก็เลยอืม เหมือน เหมือนเขา คิดว่าเขาต้องได้เข้ามาก็เลยเอาเข้ามาแต่เข้ามาเสร็จแล้วก็ต้องมีกฎระเบียบหน่อย ต้องเข้มเลย คืออย่างวันวันวันที่วันมีอยู่วัน ผมตื่นมา โอ้โหเขากัดผ้าห่มอะ โอ้โหไอ้ใยสังเคราะห์เต็มนี่เลยโหโดนดุอย่างแรงเลยอะ ดุอย่างแรงเลย อืม แล้วผมก็ประกาศไปด้วยถ้ากัดอีกทีไม่ได้นอนแน่ ไม่ให้นอนเลย อืมหญิงก็มองแบบค้อนใหญ่จริงๆนะโน้ตัวแสบ แหมนอนแล้วใช่ไหม โอเค โอเคงั้นก็นอนไปนะโอเคนะ Good night นะ อืม Good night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  เนาะ เนาะ เธอนอนเหรอเธอหลับตาป่ะนะ ฉันเหมือนว่าเห็นเธอไม่หลับตานะ หลับตาป่ะ เนี่ยตาไม่หลับดิยังไม่นอนดิ หืม หืม ยังไง พี่หญิงยังนอนแล้วเธอแกล้งป่ะเนี่ยน้องตาหนูยังไม่ง่วงอ่ะอืม นอนอืมเดี๋ยวตานวดให้เอา ตานวดขาให้นะ ขาเธอมันขาเป็ดเลยนะมัน <laughs> นวดขาให้นาโนะอ่ะ นางว่านางไม่ง่วง นาโนะนี่เธอนี่แบบเป็นหลานพิเศษมากเลยนะ จะนอนก็ฉันต้องนวดให้เธอเนี่ย นอนไม่หลับ ท้องเธอเหมือน <laughs> ท้องเหมือนวัวเลย เป็นไงบ้างอะโนะ หายเมื่อยยัง ฉันไม่มีใครนวดให้เลยฉันต้องมานวดให้เธอเนี่ยโนะอืม มันเขี้ยว อืม โนะ เมื่อวานเอ้ยเมื่อเมื่อตอนค่ำอ่ะ คุณปู่คุณย่าเขาโทรมา เขาถามว่าเธอ เขาถามว่าเธอซนไหมดื้อไหม อือหือ ดีนะฉันช่วยพูดให้นะฉันบอกเธอนี่เรียบร้อยขึ้นตั้งแต่ทำหมันมาเนี่ย อืมเหมือนผ้าพับไว้เลย ท่านก็เลย อวยพรให้สุขภาพแข็งแรง ฉันช่วยเธอเนี่ยเนาะ ทุกคนดูดู เมื่อเขาให้ผมนวดให้นะเนี่ย อืม ถ้าไม่นวดก็ไม่นอน ขาขาเธอมันอืม มันขาลูกกวางน้อย อืม เดี๋ยวถ้าหนาวเดี๋ยวตาห่มผ้านะ แอร์ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่หรอก คือกำลังดี ใช่ไหมนอนแล้วตาหอมกันหอมแก้มฮะ เอาเอาเอาตา เธอแกล้งเหรอเนาะ เธอยังไม่นอนเหรอ เอ้าคุณนาย คุณนาย คุณนายอะไรของคุณนาย คุณนายก็ไม่นอนทำเป็นปลอม อืมคุณนายเมื่อกี้แบบ อืม อืมอะไรยังไม่นอนเหรอ อืม อะไรเธอยังไม่นอนเนี่ยเนาะ ฉันนึกว่าเธอนอนแล้วนะฉันก็นวดแข้งนวดขาให้เธอแล้วเนี่ย เธอจะเอายังไง นอนลง นอนหลับ ไม่เอาไม่มาเลียนอนหลับ นี่มันกี่ทุ่มกี่ยามแล้วดึกแล้วนอนหลับอ่ะ พี่พี่หญิงเขายังนอนแล้วนี่ห่มผ้าห่มผ้า นอนดีไม่เอานี่แผลตาไม่ใหญ่อย่ามายุ่ง อืม อืม อืมก็ยังจะมาคาบกระดูกอีก <laughs> โดตาหนูยังไม่ง่วงอืม หนูยังไม่ง่วง คุณนายมัน ตาหลานเป็นอะไรกัน บทจุมจอมจุมจอม <laughs> ดูดิเขาตื่นกันหมดแล้วเนาะเป็นเพราะเธอเนี่ยเขาตื่นกันหมดเลย อืมดูดิหญิงใหญ่ก็ตื่น เนี่ยพี่หญิงก็ตื่น ก็เธอนี่แหละ อืม อืมใช่อืม โอเคจ้ะ โอเคนะโอเคเดี๋ยวตาหอมแก้มก่อน โอเคอืมลืมตามองไม่เห็นลูกตาเลยตาเธอดำอะ <laughs> โอเคโอเคตาหอมแก้มโอเค อืม ฝันดีนะ
สวัสดีครับทุกคน ดูที่ทุกคน พวกเด็กๆชอบส่องไปบ้านโน้น ดูมาเวลนั่ง นั่งส่องเขาอ่ะ อืม มันส่องดูไงว่าบ้านโน้นเขาทำอะไร อืม อะไร มาเวลกับนาโนะเนี่ย เนี่ยไปต้นไม้แล้ว ปีนส่องเขาอ่ะ อืมนาโนะคัน อะไร หญิงไม่สนหญิงกินตะไคร้ อืมมาเวล ดู ไอ้อ้วน นะเข้าไปส่องอีกแล้ว มันเข้ามุดรั้วเข้าไป เข้าไปดูฝั่งโน้นนะแอบไปดูฝั่งโน้นว่าเป็นยังไง อืม อืม เขาถ่ายแล้วโดมต้องเอาไปเก็บถ่าย เพราะว่า คือผมเวลาพวกเด็กถ่ายเนี่ยผมจะจะเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งคือจะ <laughs> ต้องรีบไปเก็บอ่ะ ดูนำโชคดูนาโนเลย นาโนตั้งท่าไขว้กันแล้ว มันไส้ ดูมาวิว อืม นะ ปีนต้นไม้ดูมาวิว ปีนไปส่องเขา น่าจะมีสาวฝั่งนู้น อืมอะไร อะไรของเขา หญิง เมื่อกี้ก็กินตะไคร้ อืม โอเคเดี๋ยวเอาไปดู อืมพี่มาร์คทำไมพี่มาร์คกระโดดลึกสูงมากเลยวันนี้ฮะ พี่มาร์คมาเสนอหน้าก่อนหน้าโน้นเดี๋ยวโน้ก็งอนหรอก ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่หลังบ้านพี่มาร์ค พี่มาร์ค น่าจับฝูง แจ็คสันบอกผมด้วยผมด้วยจ้าจ้าแม็กกี้ไม่ใช่แม็กกี้แจ็คสัน นำโชค ว่าไง โมเบล ซีนุ่ม นาโนมัวควายกับแม็กกี้ แล้วก็มาบ่นคนอื่นกอดก่อนเนี่ย โมเบล ว่าไง ไอ้อ้วน ไอ้ตาอ้วน มาว่าผมว่าตาดูดิมันเดินตูดบิดไปนะ มาเวล พี่มาร์ค พวกเธอเนี่ย สวัสดีจ้าคุณนาย ตื่นแล้วเหรอ แหม พ่อ พ่อทานข้าวยัง พ่อเป็นยังไงมั่ง อืม พ่อ พ่อไม่เป็นอะไรมาก อืม แผลพ่อหายยัง อืม พ่อทายา อืม ทายาหน่อย อืม พ่อต้อง พ่อต้องอย่าโดนน้ำนะ จ้า อืม แต่พ่อก็ทำนู่นทำนี่บางทีมันก็นิดนึง อืม แต่ถ้าอากาศร้อนอ่ะ มันจะอันนี้ แต่ถ้าอยู่ในห้องแอร์มันก็จะแห้งอยู่นะซอม อืม หนูเป็นห่วงพ่อ จ้าขอบคุณมากซอม อืม แล้วเด็กๆเป็นไงมั่งพ่อ โห เด็กๆเลย โอ้ย สนมากเลย แล้วทำไมเธอกินข้าวไปไม่หมดล่ะ กินไปครึ่งเดียว หนูยังไม่หิว คุณนายกินข้าวผัด แหม คุณนายการไม่หิวด้วย แล้วยังไง จะลงไปอีกไหม จะลงไปอาบแดดไหมนะคุณนาย คุณนายจะลงไปอาบแดดไหม ไม่มีเสียงตอบรับ แหม คุณนายบอกว่าเดี๋ยวหนูขอนอนต่ออีกสักหน่อยค่ะ อืม โอเค